นี่ครับวิวข้างนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะไปถ่ายรูปลงรูปเล่นอะไรได้เนี่ยครับก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นนะฮะมีชิงช้าให้นั่งถ่ายรูปได้ เยอะ บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกมื้อ สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับวิวจิPaถะนะครับวันนี้เราอยู่กันที่ร้านคาเฟ่ ติดถนนพระราม 2นะฮะนี่ติดถนนพระราม 2เลยนะครับ โอเค นี่ร้านคาเฟ่ที่ทุกคนสมมติถ้าผ่านเส้นพระราม 2ก็จะเห็นอยู่แล้วนะครับ ร้านขาวๆนะครับ ที่ชื่อร้านว่า Salt Lake Day แม่กลองนะแต่ผมไม่รู้ว่าผมอ่านชื่อออกไหมไปเดี๋ยวเราไปดูในร้านกันดีกว่า เนี่ยภายในร้านนะครับก็จะประมาณนี้แต่ถ้าใครมาช่วงนี้ก็ สแกนนะครับ วัดอุณหภูมิอะไรให้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะเป็นสินค้านะครับ อันนี้เป็นเกลือใช่ไหมครับ เป็นเกลือก็จะมีพนักงานต้อนรับอยู่นะครับ เป็นพนักงานต้อนรับอยู่ นี่เป็นเกลือ ก็มีเกลือภายในร้านก็จะแต่ง ประมาณนี้ มีรูปมีอะไร โอเคก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ ข้างนอกกันนะครับค่อยๆเดินมา ห้องนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ เป็นห้องน้ำก็อยู่อันนี้ก็จะเป็น ในส่วนของห้องแอร์นะครับ ห้องแอร์ ก็คนห้องน้ำก็จะเวลาเข้าไปนั่งเนี่ย แต่เมื่อกี้มีคนนั่งอยู่นะผมก็เลยไม่ได้เข้าไปถ้าเข้าไปก็จะมองเห็นวิวข้างนอกประมาณนี้ เห็นวิวข้างนอก นี่ครับวิวข้างนอกก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะไปถ่ายรูปลงรูปเล่นอะไรได้เนี่ยครับก็จะมีชิงช้าให้นั่งเล่นนะฮะมีชิงช้าให้นั่งถ่ายรูปได้ นะครับ นี่ครับในส่วนของที่สมมุติถ้าเราจะเข้าไปนั่งเล่นในห้องกระจกเมื่อกี้ ก็ จะมองเห็นอะไรประมาณนี้มองเห็นวิวข้างนอกทั่วๆไปประมาณนี้โอเคไปเดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันเพราะว่าที่นี่มีให้ลงข้างล่างด้วย อ๋อเมื่อกี้ ห้องน้ำข้างบนอ่ะเป็นห้องน้ำผู้หญิง แต่ห้องน้ำผู้ชายอ่ะเป็นห้องน้ำข้างล่าง โอเคนะฮะก็ มีที่ให้นั่งตรงนี้ด้วยนะฮะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีส่วนให้ศึกษาเป็นเหมือนแบบเขาทำคล้าย ๆ แบบ ผลิตภัณฑ์เกลือครับ ผลิตภัณฑ์เกลือเนี่ยเขาจะบอกเกลืออะไร อะไรยังไง ถ้าใครอยากลองก็ชิมได้นะ ไม่มีใครว่าอยู่แล้ว ครับภายในร้านก็จะแบบ จัดบรรยากาศค่อนข้างโอเค นี่ก็ตรงนี้ได้ ถือว่าชิลดีนะผมว่า มันใกล้กรุงเทพด้วยแล้วก็ถ้าใคร ลงใต้หรือว่าไปเที่ยวหัวหินชะอำหรือว่าประจวบอะไรมาหรือว่าไปพักอัมพวาอะไรอย่างเงี้ยใกล้ๆผมว่าก็ลองแวะดูหน่อยแล้วกัน นะครับผมว่าเป็นบรรยากาศที่โอเคแหละปลอดโปร่งนะครับใช้ได้เลยค่อนข้างใช้ได้ไปเดี๋ยวเราไปดูแถวๆนาเกลือกันไป
ถ้าไปทำใหญ่มันก็ไม่ธรรมชาติครับ
อ๋อนี่คือดั้งเดิม
ก็จะมีนั่งเล่นได้แหละอันนี้ก็ทำมาจากต้นมะพร้าวนะเก้าอี้ทำมาจากต้นมะพร้าวนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเล่นชิงช้ากัน มีชิงช้าให้นั่งเล่นถ่ายรูปได้ เยอะ เยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมือกล้องเป็นไร มือกล้องเป็นไร มือกล้องเป็นไรเกือบหล่นนะ
ลุ้น
อ๋อมือกล้องเกือบหล่นนะ นะครับก็ถ้าเราดูมุมสูงจากภายในร้านอ่ะก็จะประมาณนี้ นี่นะฮะห้องกระจกที่ผมให้ดูนะครับที่นั่งห้องแอร์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ถ้าจะนั่งข้างล่างก็ได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีที่ถ่ายรูปอีกที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวพาไปดู จริงๆบริเวณนี้ก็ถ่ายรูปได้หมดนะครับเนี่ยลอง ก็สามารถเดินถ่ายรูปได้หมดเลย เดี๋ยวเราจะไปเก็บเกลือนะครับ
ไปดูรหัสเนี่ย
บ้านของพี่ทำนา ทำนา ปลูกข้าวทุกมื้อ น้องเป็นสาวนาเกลือ ก็ประมาณนี้ฮะถ่ายรูปได้แล้วก็เอากระเช้าตัวนี้ไปเดินเล่นได้นะฮะเป็นกระเช้าที่เขาใช้เก็บเกลือจริงๆนะอันเนี้ย นะฮะแต่ถ้าใครว่างก็กระโดดลงไปก็ได้นะครับร้อนๆอะไรอย่างเงี้ยก็กระโดดลงไปก็ได้นะครับ โอเคนะฮะก็เดี๋ยวเรามารอสั่งเมนูอาหารไปแล้วนะฮะก็จะเป็นพวกกาแฟติมเดี๋ยวผมถ่ายเมนูอาหารให้ดูนะครับโอเคแล้วเดี๋ยวพบกัน